สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะ ก็ถามมาว่าผลิตภัณฑ์ Operation BIM นะคะ สูตรสีฟ้าที่แนะนำสำหรับการดูแลเบาหวานเนี่ยนะคะ ถ้ารับประทานในปริมาณที่มากเกินไปอะค่ะจะทำให้น้ำตาลตกลง
โอ
นะคะ จน้มีอาการวินเวียนศีรษะนะคะ หน้ามืดมึนงงหรือไม่คะ
ถ้าเฉพาะผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
จะไม่เกิดขึ้นเนื่องจากผลิตภัณฑ์ไม่ได้ไปมีผลลดน้ำตาลโดยตรง
อืม ครับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเราไปมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
นะคะแล้วก็จะปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันและจะไปควบคุมน้ำตาลทีหลัง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ก่อให้เกิดอาการพวกนี้ขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้ารับประทานพร้อมกับยาของหมอ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะไปเสริมฤทธิ์กันบ้างหรือเปล่านะคะเพราะยาหมอนี่มันลดน้ำตาลโดยตรงใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ ก็ถ้าจะเริ่มต้นทานคู่กับยาของหมอก็อย่าเริ่มต้นเยอะ
อ๋อ
อ๋อ ก็คือถ้าทานยาของคุณหมอแล้วก็คือตัวนี้อาจจะลดปริมาณหน่อย
ค่ะ ค่ะ ก็ เริ่มต้นอาจจะเช้าสองเย็นสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ต่อไปถ้าน้ำตาลมันลดดีอะไรก็ไปเช็คน้ำตาลกับหมอ
ค่ะ
แล้วหมอเขาก็อาจจะเริ่มสั่งลดยาแผนปัจจุบันลงไปนะคะ
อืม เวลาลดต้องให้คุณหมอเป็น
อืม
ต้องให้คุณหมอเป็นคนสั่งค่ะ
คนสั่ง แล้วเราต้องบอกคุณหมอด้วยไหมครับว่าเราทานอันนี้อันนี้อันนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็บอกก็ได้เพราะมันเป็นอาหารเสริมเท่านั้น
ค่ะ
อืม
นะคะ
ไม่มีผลเรื่องน้ำตาลนะอาจารย์ครับ
คือผลโดยตรงต่อน้ำตาลในเลือดไม่มี
หมายถึงว่าอย่างมังคุดเนี่ยมันก็เป็นผล
อืม
อ๋
ไม้ซึ่งมันก็จะมีน้ำตาล
อ ค่ะ ผลไม้น้ำตาลในนั้นอ่ะมันไม่ใช่กลูโคสอย่างเดียวไงคะ
ครับ
น้ำตาลในเลือดที่เราวัดคือระดับของกลูโคส แต่ว่าน้ำตาลในผลไม้มันมีหลายอย่าง
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืมที่หลายคนกลัวว่าพอทานผลไม้เข้าไปมากเดี๋ยวอาจจะ
ค่ะ
น้ำตาลจะ
ค่ะ
มีระดับน้ำตาลสูง
สูง
ใช่แล้วมังคุดก็ไม่ใช่หวานมากถูกไหม
ค่ะ
อืม
บางทียังออกรสเปรี้ยวๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แป้งก็ไม่เยอะแต่ว่ามันจะเยอะไฟเบอร์มากกว่า
ครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยในเรื่องของระบบการย่อยด้วยนะครับอ่ะ
ค่ะ